เดี๋ยวไปไหนภาพนี้ เออ จะไปไหนต่อดี โอเค เจเดี๋ยวประเด็นขนาดนั้นเจ
ผมว่ามันมันเป็นด้วยโอกาสที่มันเข้ามามากกว่าครับแล้วแล้วคืองานงานที่ทำก็คือแบบมันไม่ได้แบบต่อกันยาวๆเลยอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นช่วงเป็นช่วงไปอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
ช่วงเมษาถ่ายเรื่องนี้มันก็จะไป on ประมาณกันยา
อืม
เสร็จแล้วช่วงกันยาก็จะถ่ายอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ไป on ปลายปีอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มีถ่ายอยู่กี่เรื่องในงานของเจ
อ่าตอนตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้คือลุยซ้อมคอนเสิร์ตแต่ว่างานซีรีส์หรือว่างานงานละครมันจะเริ่มตอนหลังจากจบโปรเจกต์นายไปนายครับ
อืมหลังจบโปรเจกต์นะมันสำหรับปีนี้จะมีงานหนังเข้ามาบ้างไหมสำหรับเจ
ครับ มีตอนนี้มีสามโปรเจกต์แล้วครับ
อ่าสามโปรเจกต์
ครับ ครับใช่
แบ่งเวลาพักผ่อนจากการทำงานอะไรยังไง
ไม่มีเลยครับ
เออ
ครับ
เรื่องหัวใจอีกต่างหากหลายที่จะต้องบริหารเราจัดการมันยังไงเจ
ครับ จัดการไม่ได้เลยครับช่วงนี้ครับ
<laughs> เออ
ครับผม
มีคนแบบที่บ้านเป็นห่วงไหมครับลุยงานหนักของเรา
ที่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 บ้านก็ห่วงตลอดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะห่วงเรื่องแบบ เราพักผ่อนพอไหมหรือว่าแบบเราเรามีเวลาว่างแบบ ว่างพักผ่อนบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม เขาอยากให้เราเพลางานลงบ้างไหมเจ
จริงๆเขาไม่เคยพูดนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าคือถ้าถ้าสมมุติว่าเหมือนเขาให้สิทธิ์เราตัดสินใจว่าแบบถ้าสมมติว่า
อืม
เราอยากกลับบ้านเมื่อไหร่ก็กลับได้เสมออะไรเงี้ยครับ
อืม เป็นในบ้านที่เชียงใหม่เป็นไงบ้าง
เรียบร้อยดีครับครับอบอุ่น
บ้านที่ไปทำ
ใช่ครับ
อืมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเสร็จเสร็จตั้งแต่ประมาณ
อ่าฮะ
ปลายปีที่แล้ว
อืม
น่าจะ ครับ
มีโอกาสได้ไปอยู่ไหมหลังจากเสร็จแล้วถามจริง
มีมีครับมีครับก็ไปไปบ่อยๆครับมันจะมีช่วงที่แบบสร้างเสร็จแรกๆเราก็จะไปกลับบ้านบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีช่วงที่คุณแม่ขาหักก็กลับกลับไปบ่อย
เออ อืม อืมแต่ตอนนี้คุณแม่กลับมา
ๆเรียบร้อยครับสุขภาพแข็งแรงครับ
หัวใจเราเป็นไงบ้าง
ก็
หลังจากที่ช่วงปีใหม่มีโอกาสไปเข้าดาวไปเที่ยวอะไรกันบ้างไหม
ก็ก็ไปครับไปไปช่วงเขาดาวน์อะไรเงี้ยครับครับผม
อืม เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะครับแต่ว่าคือช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้ผมซ้อมหนักอะไรเงี้ยครับแล้วพอพอเราว่างจากการ ว่างจากงานอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบ ใช้เวลาส่วนตัวอยู่กับตัวเองแบบ realize สิ่งที่แบบเราทำมาว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
ให้กำลัง ให้กำลังใจกันยังไงในการทำงานถ้าต่างคนก็ต่างงานยุ่งทั้งคู่
คือคือช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยมีโอกาสเลยครับเพราะว่าแบบเขาถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยกำลังถ่ายอยู่แล้วซึ่งคิวมันหนักมากอะไรเงี้ยรวมถึงตัวผมเองที่แบบซ้อมคอนเสิร์ตคิวเรียน
อืม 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 อืม
โปรโมทซีรีส์อะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาเลยครับ
อืม
ครับ
กลัวกังวลปัญหาเดิมๆจะกลับมาอีกไหมที่โดนพี่ๆบิ้ว <laughs> เรื่องห่างกันนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ย
โห คือคือผมว่าถ้าหลังจากนี้ถ้ามันจะมาอีกมันก็มันก็แปลว่ามันเกิดขึ้นจากตัวผมแล้วครับ
อืม
ครับผม
เอาจริงๆเรากังวลไหมถ้าเกิดขึ้นจากตัวเรา
อะไรนะครับ
เรากังวลไหมว่าถ้าเกิดขึ้นจากตัวเราต้องปรับตัวไหม
อ่าก็พยายามปรับอยู่ตลอดครับผมแต่ว่าคือสุดสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกันให้ได้มากที่สุด
อืม
ครับผม
ตอนนี้ยังจับมือกันแน่น